สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้ก็มาเฮือนในเด้อจ้า มากินเฝอ มาเบิ่งแม่เฒ่าเลยพี่น้อง ลาวเป็นจั่งใด ลาวเจ็บขาเจ็บแข้งแล้วพี่น้อง อันบ่าวเบ้ก็ขายเฝอ กะโดนๆ ได้ขายเทื่อหนึ่ง มีน้ำใส น้ำข้นก็มีพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็เฮ็ดน้ำใส เพราะว่าคนมักน้ำใส บ่าวเบ้ว่า กินเฝอ
เบิ่งตัวจริงเลยเนาะ ตรงน้ำใสเด้ แม่น้อยกินได้เบิ่งใกล้ๆ
น้ำใสแล้วบ่แม่เนี่ย
เออ
น้ำใสพี่น้องเอ้ย
ครับ คนมา
แม่น้อยแทน
เออ โอ้ย มันสิอยากไปมาขายแทนบ่ยากดอก
เออ บ่ยากดอก ลูกค้าเอามาขายมาคือเก่าหั้นได้ คันแท้
อยากได้บ่ บ่เป็นอยากได้บ่ บ่ไปบ่
บ่ไปบ่
มาพี่น้อง มากินเฝอเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ เฮาคิดอยากเฝอพี่น้องเอ้ย เหิงแล้วบ่ได้มาเยี่ยมมายามแม่เฒ่า ดนแล้วบ่ได้มา ดนๆ มาเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ อาปิงลืมบักนาวเจ้าล่ะ
มาเข้ามานั่งที่ก่อน
ได้เลย
ตั้งให้เนี่ย
นี่แหละ
เออ หิวไหม
มาพี่น้อง
ไปไหน น้ำใสครับ
สวัสดีจ้าป้าลุง
ได้ครับ
เนาะ
เออ
น้ำใสก็แซ่บแบบเดียวกับปิง
มากิน
ไปเฮ็ดได้หมด ทั้งน้ำข้น น้ำใส น้ำกลาง เป็นหมดอะปิงเอ้ย
โดย
แต่ว่าคือบอกมันแหละ <laughs> บ้านเรากินสำนี
เช้านี่แต่ไก่คัน
เออ อยู่บ้าน
คนเจ็บมา มาซื้อ เออ ไก่คันเทื่อหนึ่ง เพิ่นลุกมาเฮ็ดให้อุ่นอยากกินข้าว
แต่เด็กๆ รถเบย์ลูก แต่เด็กเนาะ
โอ้ย ลูกไป 4 โมงไป
กูก็ไปเห็นว่ากูจะนอนเว้น แต่เก่าแพงได้บักถั่วเนาะ หาก็มีเนาะ
บ่แพงแล้ว มันถูกแล้ว
เออ
ดงแล้ว หลายแล้วเด้อ
ผักก็ซื้อผักแบบนี้นะงาม
อีจุลีเอามาให้ใช่ไหมนี่ฮะ
ใช่
อีจุลีซื้อมาให้เขา
ถูกนะ ถูกนะ สองมัด 5,000
อีจุลีเอามาให้อันนี้ฮะ
จุลีนะ
จุลี
เออ
โอ้โห จุลีเลยแม่
คนเดียวพี่น้อง แม่เฒ่าเพิ่นบ่อยากเพิ่นเบื่อเลย
กินอยู่เรื่อยๆ เฮ็ดได้กิน
เป็นคู่มื้อเนาะ เราก็เบื่อแล้วเนาะ
เราอยากเราก็เฮ็ดกินหมดแล้ว น้ำบานเฮ็ดให้
เบิ่งมีเป๊ปซี่บ่ฮะ
นี่อ่ะ เส้นสองตัวนี้ใหญ่เลย
มีน้ำแห้งได้มันก็ขายแบบ
ขายหลายอย่าง ชาเขียว ชาเฟิร์ส มีแบบนี้
ร้านไปใช่เลยร้าน
อีวันไปนำอันอีหมวย เมื่อนำอีหมวย
มันอีหมวยพอ
ไป
มาค่ำบ่
ก็บ่ได้ค่ำไปได้ เออ ไปมาให้เราก่อน จะมาซื้อ
แซ่บบ่ทองเนาะ
แซ่บบ่ทอง
น้ำใสแซ่บบ่ทอง ตัวใสกัน
โดย
เจ้าได้บ่ได้กินดนล่ะ
เอาเฮิงกินอันนั้น เอาแซ่บ
น้ำมันก็บอกทานมันคือแดง
เออ ลืมได้เบ้เอ้ย ลืมผักนั้น น้ำหวานเนาะ ลืมไอ้น้ำหวานมันเอามาถ่าน สอบ 20,000 กีบได้ถ่านทำไม
บ่
สอบ 20,000
เออ พอซื้ออยู่
พอซื้อ หลายอยู่ได้เบ สอบ 20,000 น่ะ เอาบ่
เอา เออ เราเต็มแน่แน่
ให้เราใส่ให้เต็มแน่ ให้คนเอก
เอาจักสอบแล้วมึงจะเอาน่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวกูสิให้เลย
มาเลยนะ หาสอบ
เออ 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 คนไม่มึงอะไรบัดนี้ คนมาเทื่อละสามสอบเนาะ เอาสอบ 20,000 กีบนั่นน่ะ
เขาต้องซื้อผ่านเขาเนี่ย
เอาเขาก็มาขายกับได้สอบหนึ่ง 28 บ่นี่เขามาขายเลย
สอบใหญ่อยู่ได้ สอบ 28 เขาคุ้มอยู่ได้นี่
บ่ ซีเมนต์
อันนี้สอบหา สอบหนึ่งกระถางงามเลย เขามาตรงนี้งามเลยเนี่ย
งามมันนะ เราเผา เผาคักๆ เผามันใหม่ๆ เออ เดี๋ยวมาให้ดอก มื้อแลงเนี่ยลงหาเอง
ไปคันเนี่ยเขาจะมาซื้อคนเจ็บยาเขาอ่ะ
นั่นแหละ
กูคันลุกแต่ดึกเห็นมันกูจังเลยอยากนอนฮะ ลุกมาแล้วก็ตักขี้ดินเลย บ้านขี้ดิน
มันนอนบ่ได้นอนเนาะ
ฮะ นอนไม่เดียวนึง
นอนบ่หลับดอก เขาเฮ็ดเวียก
อย่ามาซื้อกลางเว็นได้หลาย
เออ มันยามเที่ยงหลายบ่
เที่ยงก็เช้าอยู่ ก็เช้าก็หลาย ก็หมดคู่มื้อ วันก็หมดคู่มื้อ
เนาะ อันนั้นเปิดเนาะ
บ่ มันเซาแล้ว
เซาแล้วโดยแล้ว
มัน มื้อละถ้วยสองถ้วย
มื้อละถ้วย
เฮ็ดซื้อเผอยังบ่ได้น้อย ซื้อเผอยังบ่ได้
มันบ่มีคนรู้จักคือบักเบ
เออ มันบ่มีหมู่
มันบ่มีหมู่ เบ เบ
เดี๋ยวมีแต่หมู่มานั่นแหละ เต็มอยู่ โอเค หมู่มาหลาย
มันหลาย
ไผก็มากินคุ้ม 3 ก็มาได้ คุ้ม 6 ก็มา
คุ้ม 6 ก็มาเหมาหลาย มันเกิดมาเหมาแต่สามพันสี่
ได้ขายอยู่ซั่นเนาะ
ได้ขายอยู่ ก็อยู่ได้อยู่
เขาว่ามันเผอแซ่บนะ ขายเผอแซ่บว่ะ มีแต่เขาเจ้าว่าหันว่าแซ่บผู้ใดก็ดี
นี่แหละ ให้มันอยู่ขายกันซั่นก็
ไปเอาเงินก้อนพุ้นแล้วอยากได้อีก
โทรมาเอาในนี่กันเนาะ
มันก็
แซ่บมาทอง ให้เส้นกูหลายคนเลย
เอ้า ย่านบ่อิ่ม
เสียดายเส้นมัน โอ้ย
ย่านบ่อิ่ม
มันบ่มักเส้นหลายเลย
ขนาดมาให้ว่า กินหลายๆ ท้องมึงฮะ จะได้กินหลายๆ มันจึงท้อง
เวียกให้อีทองเฮ็ดอยู่นี่ เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกชานนำเขาเจ้านี่เนาะ
น้ำหวานมาจากไหนครับ
น้ำหวานไปกับน้าสาว โอ้ ไปวัด พากันไปวัด
ไปวัดได้นะ วัดคือ
จักสิเพิ่น อีหมวยมาเอา อีหมวยไปกิน อีหมวยไปกิน
แซ่บผักเนาะ ผักอันนี้แซ่บ อันนี้มันกรอบเนาะ เพิ่นซื้อชุดนั้นหั่นป้า ผักอันนั้นบ่เคยจะกิน บางมื้อ ผักเราผักบ่พอน้ำ
มันแข็งขะแยะอยู่นะ มันขม มันบ่พอน้ำ
บ่พอน้ำ
บ่พอฝุ่น บ่พอน้ำ แข็งขะแยะ
ผักไป ผักนี่ผักงามอยู่ ผักกรอบนี่แต่มันค่อยกรอบอยู่ มันบ่ได้นี่ดอก ซาเขียว
บ่ ผักอันน่ะ ผักอันนี้แซ่บ ผักอันนี้
แซ่บ
ไว้เราคืนมาทอง
เออ เพิ่นเว้าว่าสิมาขอเอาอันนางหมู่ แล้วอัน เออ แต่ยังต้องมาละอายกันยากโตว่า ก็เรียกว่าทาปงเทื่อเดียว มันจังว่ามันจังอันนั้นแหละ อดเอาก็บ่ได้บ่ ไอ้มวยก็เว้านำมันแหละ เว้านำมัน อดเอา มันสิพักละเด้ ก็ว่าสิแหละ
ต้อง
ก็ขอหั้นแหล้ว ว่าแนวบ่เว้าหลาย
ก็แต่งเลยก็แล้ว วางหมดเลยก็แล้ว
บ่ มาเว้าเงินก็เจ้าบ่อึด
เว้าแนวใดมัน
เอ้า เราก็จะเฮ็ดเอาเกียรติเรา จักเว้าว่าใด
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
คันบ่ได้ใบประกาศแล้วเราบ่พอใจ
มันก็บ่ได้ถามดอก มันเฮ็ดเอง
ก้อนแบบมันก็เท่านั้นอยู่ดอก เอามันเป็นก้อน จะหน่อยมาฮับมาหายแล้วเสียหมดอ่ะ คำก็สิหมด แต่หานบ่เอาโลด คำฮะ
คำเอา 2 บาท
มันจังว่า
เงิน 50 ล้าน มันสิไปขายคำน่ะไปใช้หนี้มันเว้า
อ่าน เห็นบ่เว้าแล้วเอากับ
เอาไปโลดได้
เอาไปโลดได้
เออ ได้แล้วบ่ได้ใส่ เอาไปเลยมันว่า
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้นั่นน่ะ กำลัง บ่ กำลังก็บอกมันซะ
มันมาออกสิว่า เออ จะเฮ็ดแนวนั้น ขอนำ
อายเขาได้เนาะแม่เนาะ
เออ ແນວໃດກໍຂໍນຳເອື້ອຍ ໃຫ້ປົງໝົດ 100 ລ້ານຫັ້ນ. ຊິວ່າແນວນີ້
ໝົດ 100 ລ້ານ ໝົດຄຳ 5 ບາດນັ້ນກໍແລ້ວເນາະ. ເອົາເລີຍຊະ
ບໍ່ອາຍແມ່
ເອົາມາໃສ່ ເອົາມາຄ້ອງບັດນີ້
ມາແທງມາຄ້ອງໃສ່ ມັນຈັ່ງຄືສົມກຽດລາວເນາະ. ອັນນີ້ລົດໄປເອົາອອກໂລດ ປ້າດ.
ແມ່ນລະ ບໍ່ແມ່ນແນວໄດ້ບັດນີ້
ບໍ່ແມ່ນແນວໃດ ກູຊິເວົ້າດອກ.
ອົດເອົາກ່ອນແຫຼະ
ອົດເອົາກ່ອນ ມັນອົດຢູ່ດອກ
ແຮງໜາ.
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນເງິນຕິ ແນ່ ຄຳມັນກໍເຕັມຄໍເນາະ. ມັນຊິອຸກພຽງ ຂໍນຳ ມັນຮຽນຈົບນີ້ ຈັກໜ້ອຍກໍຈົບແຫຼະ. ເຫິງປານໃດຈຶ່ງຈົບນີ້ ເອົ້າ.
ຮະ?
ເຫິງປານໃດຈຶ່ງຈົບ?
ເດືອນ 6 ເດືອນ 7. ຍາມຝົນພຸ້ນ
ຍາມຝົນກໍຢ່າ ຈັ່ງແຕ່ງຈັ່ງແປງ ຈັ່ງມີໜ້າມີຕາເຂົາແດ່. ອັນນີ້ລົດ
ເສັ້ນມັນ
ຊິເອົາໄປໂລດ.
ໂອ້ ທອງກິນຫຼາຍໆໂລດ
ບໍ່ໄດ້ແນວນະຫະ.
ກິນເບິດເດີທອງ.
ກິນມັນໝົດເດີ
ເອົາໃສ່
ມັນເຫຼືອນະ.
ແລ້ວ ແລ້ວພັດວ່າເອົາຄຳໄປແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ໄດ້
ມັນເວົ້າວ່າມາວາງຊິເອົາໄປໃຊ້ໜີ້ໂລດ ກູບໍ່ຢາກເປັນໜີ້ມັນວ່າ.
ບໍ່ເປັນກະຢ່າ ເປັນໜີ້ເອື້ອຍເອງ ບໍ່ແມ່ນບ້ານໜີ້ເມືອງ.
ເອື້ອຍເອງກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ມີຄຳເວົ້າໃສ່ກັນນີ້ແຫຼະ.
ໃຜເວົ້າ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າຕິ. ອົດເອົາ ຍັງ 2 ເດືອນໜຶ່ງດອກ 2 ເດືອນ 3 ເດືອນເນາະ.
ຍັງ 4 ເດືອນ
ຍັງ 4 ເດືອນພຸ້ນ.
ອໍ ຍັງ 4-5 ເດືອນພຸ້ນ. ເດືອນ 7
ເດືອນ 7
ອັນນີ້ຮະ ອັນເດືອນ 2 ຍັງ 5 ເດືອນ.
ຢ່າມັນນະ 5 ເດືອນກໍຢ່ານະ ຂອງໃຫ້ໄດ້ໝູ່ກໍຊິເອົາກັນຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ເຄິ່ງປີພຸ້ນເນາະ.
ເຄິ່ງປີກໍຢ່າແຫຼະ ບໍ່ໄດ້
ຍັງເຄິ່ງປີ.
ອັນນີ້
ມັນຊິງົບຍ່ອຍນະທອງ.
ເອົາ ເອົາ 5 ບາດ ບາດດຽວ.
ເອົາ 5 ບາດ ເງິນ 100 ລ້ານ ມັນຈັ່ງວິດໜີ້ວິດສິນໂລດ.
ອັນໄປໂຄງການເລີຍບໍ່?
ບໍ່ ມື້ນີ້ເຮົາຝາກ
ໃຫ້ມັນວິດໂລດເນາະ.
ຂາຍແພງ
ມັນຈັ່ງຄືແນ່.
ອັນລູກເດັກເຮົາ
ອັນນີ້ເອົາໄປແຫຼະ ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້.
ມັນຜູກແຂນຜູ້ນ້ອຍ.
ມື້ນັ້ນກູຖາມບໍ່ ລົດໃຜມານີ້ ກູວ່າ อีปินก็บ่อยากบอก อีหวานก็บ่บอก เอาแล้ว กูเราเฮ็ดกันแยะอยู่สิ เออ เห็นแล้ว
บ่กล้าแล้วก็บอกแล้ว
เออ บ่แม่นเฮาสิบ่มีเฮือนเนาะ
เออน่ะ
เฮือนเพิ่นหลังบักใหญ่
มันจะอายอยู่
ห้าห้องหกห้อง
เฮือนก็เว้าเฮ็ดใหม่อยู่
เออ อันนี้เฮ็ดใหม่ อันนี้ค่ะ กูก็ยืนอยู่ ว่า โอ้ เห็นแล้วเฮือนแม่เฒ่าใหญ่ว่ะ <laughs> ได้เด้อ ลาวสิว่ากูบ่มีเฮือนแล้ว กูว่า จะเอามาได้บาดนี้ กูว่า เราอายเราได้ กูว่าสิแหละ
คนอยากมาก็มาเลย น้ำกูได้มา ไอ้ทอง
กินไหม กินไหม
แล้วเลยพี่น้องเอ้ย หมดเลยนี่ หมดถ้วยเลย ข้อยก็ได้ มันแซ่บแฮง หมดเลย แซ่บ แซ่บใช่ไหมเอ้ย น้ำใสก็แซ่บๆ เนาะ
บัดนี้เฮาก็ออกเมือเลยจ้า พากันกินเฝอเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ แดดแดดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มันแดดอยู่เฮือนเฮาก็จะเหนียวเนาะพี่น้อง แถวโต๊ะแถวตั่งเนาะ
เออ แดด
เหนียวดอกม่วง
เออ เออ แซ่บบ่ทอง
แซ่บ น้ำใสแซ่บ
แซ่บๆ น้ำใสก็แซ่บเนาะ
โดย แซ่บคือกันน้ำข้นน้ำใส
เออ เราเฮ็ดแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำใสแซ่บแซ่บ นี่เนาะ ทองเอา
แม่
เอามาแล้วก็ได้แหละ เอาเว้า
เพิ่นจนบ่อยากให้เมือแล้วนะ อยากให้มาแล้วก็บ่อยากให้เมือ ซ้ายได้นะคะพี่น้องเนาะ มันเป็นทางใหญ่รถหลายเนาะแม่น้อย มันเป็นทางเขาเรียก ถ้าทางเฮามันบ่ปานใดเนาะแม่น้อย มีแต่ค่ำๆ บ่ได้หลายรถจังเนาะ
รถหลายทางนี้มัน
มันเป็นทางคนเที่ยวเนาะแม่น้อยเนาะ